ค่ะน้องเฟรมค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเซเว่นนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงเซเว่นแล้วกันเลย
ไปถึงตอนนี้เรา
เอาละค่ะพวกนี้ ตอนนี้เรามาถึงเซเว่นกันแล้วนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลย
ไหนบอกไม่วิ่ง
นี่คือเพื่อนสองคนที่ทิ้งเรามานะคะ กว่ากูจะมา
กี่บาทวะ2 บาทคืนดิ
เอาล่ะตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าจะเอากี่ตัว
2 บาทคืนแล้ว 2 บาทคืนอ่ะ
ฮัลโหล ไอ้กามาออกกล้องช่วยหน่อยดิเนี่ยไอ้
กาก้า
โอ้กล้องด้วย
เฟรมถ่ายคลิปอยู่
ฮัลโหล
ฝากช่องหน่อยสิ
ฝากช่องเร็ว ฝากช่องไงช่อง
ช่องอะไรกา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 ทีวี
ฝากติดตามด้วย กาก้าทีวีไม่ต้องไปติดตามมันติดตามเฟรมดีกว่า
เอ้ย ไม่ต้องไปติดตามช่องอื่นนะคะ ติดตามช่องเฟรมค่ะ
ช่องน้องเฟรมกับน้องโฟกดีกว่า
ช่อง คีมิวแพลทีวีไม่ต้องติดตามนะคะ แล้วก็ช่องกาก้าทีวีก็ไม่ต้องติดตามนะคะ
อายไหมอายไหม
ไม่อายเว้ย
จะไปไหนกันเนี่ย
เปล่าเราตามหาเองอยู่เนี่ย
แล้วเราจะซื้อเหรอ
อยากทำบัตรอะ
ทำดิ
ทำไมอะ อยากซื้ออันเนี้ย
ซื้อดิเฮ้ยเอ็งซื้อนี่ดิ
ไม่เอากระเป๋าตังค์มาอีกแล้วไม่ได้กระเป๋าตังค์มาอีกแล้ว
เดี๋ยวให้ยืมเดี๋ยวให้ยืมเอ็งซื้อนี่ดิ
เอาแยะเอาแยะเอาแยะทำบัตรไงวะ
เขามีสิทธิ์แลกให้เขามีสิทธิ์ให้นะเฮ้ยทำบัตรยังไงวะ
ไม่ เออทำบัตร
ไปบอกพนักงานสิ
บอกว่าทำบัตรหน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
แม่ ไม่รู้สิเดี๋ยวเขาจะให้แม่เขาทำบัตรให้
ค่ะตอนนี้นะคะ หนาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆเราดีกว่า
เอาล่ะเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราจ่ายตังค์กันแล้วนะคะงั้นก็
อุ้ยค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
บ๊ายบายหน่อยกาก้า
โอ้ย
ตอนนี้นะคะเราก็เลือกไม่ได้เลย เราก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ตอนนี้เพื่อนก็ไม่รู้ค่ะว่าเฟรมมาอยู่นู่น
เฟรมเดินไปไหนไม่บอกกันเลย
มันรู้กันแล้วนะคะ
เราไปแล้วนะ
บ๊ายบายหน่อย
จะคิดตังยัง
บ๊ายบาย
คิดตังยัง
โอ้ย
คิดตังยังวะ
ไอ้เฟรมจะซื้ออะไรเร็ว
ไม่ซื้อ ไม่มีอะไรกินล่ะ
จะคิดตังยัง
อยากกินตังเลย
เฮ้ยไอ้ก้าไอ้ก้า แล้วของเอ็งกับของเขามารวมใจกันทีเดียวได้ไหมอะ จะเทียบคือยา
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะมาจ่ายตังค์กันนะคะ
แล้วตังเราก็ถูก
เรากำลัง จะจ่ายตังค์คิวเยอะมาก
เฮ้ยนี่รูดการ์ดรูดการ์ดปืด รูดการ์ด
กาก้าไปไหนอะ ตอนนี้นะคะเราเสร็จแล้วค่ะเราก็ได้ นี่มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินที่ร้านพี่นัทกันนะคะไปเลยค่ะ
ไปเลย
เมื่อวานที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบตหมดนะคะ ห้ามวิ่งขอบอก อยู่ด้วยกัน
โอ้มันร้อนนะ
ก็อยู่ในร่มดิจะไปทางไหนแดดเนี่ย ตอนนี้เรากลับแล้วนะคะ
เอ็มสงสัยใช่ไหมทำไมเป็นชื่ออดิศักดิ์
ซึ่งร้อนมากเลย
ก็ชื่อพี่เขาไงพี่เขาอดิศักดิ์ตัดสิริ เข้าใจ เข้าใจนะ
ร้อนจริงๆ
ไอ้เฟรมลืมเอากระเป๋าตังค์มาตั้งแต่เมื่อวานไม่ใช่เหรอเนี่ย
เดี๋ยวให้นะ
โอ้ ถ้าเขาไม่มีบัตรมานี่คือตังค์ไม่พอแน่นอนใช่ไหม
Yes อยากกินจริงๆเลย
ว่าเดินดีกว่า
สาหร่ายหอกุ้ง พี่นัทขอไม่ซื้อของนะแต่ขอมากินข้างในหน่อย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเมื่อวานเราก็ไปกินของพี่นัทแล้วอะ
เออ จริง
ตอนนี้เราเป็นลูกค้าประจำร้านพี่นัทไปแล้วอะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เราเป็นตั้งแต่เทอมหนึ่งอะ
เดี๋ยวเรา
โอ้ยเขาเป็นตั้งแต่เทอมหนึ่งเหมือนกันแหละ
นั้นเดี๋ยวขอลากันไปก่อนดีกว่านะคะ
เขาพูดถึงไอ้เฟรม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องน้องเฟรมกับน้องฟุกนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านพี่นะ
ที่ร้านพี่นัท
บ๊ายบาย